ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์เดือนกันยายน 2564 พร้อมด้วยเลขมงคล สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องราวดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์ค่ะในเดือนกันยายน 2564 นี้ว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรจะมีโชคมีลาภไหมนะคะรายละเอียดทุกอย่างอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วค่ะแต่ก่อนไปฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ดวงคนเกิดวันศุกร์ในเดือนกันยายน 2564 นี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าดีพอประมาณเลยทีเดียวค่ะคุณมีดวงว่าจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆไม่ว่าคุณจะทำงานประจำอยู่หรือว่าทำงานอดิเรกงานธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามมันมีการเรียนรู้ใหม่ๆอาจจะมีคนมาชวนคุณเนี่ยให้ไปลงคอร์สเรียนใหม่ๆหรือว่าเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆที่คุณมีองค์ความรู้อยู่ที่คุณได้ลงมือทำไปบ้างแล้วแต่อาจจะไม่คิดว่ามันจะสร้างรายได้มันก่อเกิดประโยชน์นะคะแต่มันอาจจะมีการ มาวางแผนกันใหม่มีกระบวนการคิดใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองค่ะและมันต่อยอดไปได้ต่อยอดการงานที่ดีไปในอนาคตรวมไปถึงว่าต่อยอดสร้างช่องทางรายได้ใหม่ๆให้กับคุณได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดวันศุกร์ในเดือนกันยานี้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะบรรเจิดมากเลยทีเดียวค่ะนะคะคุณจะนำไอเดียความคิดทั้งหลายเนี่ยมาแตกยอดมาต่อยอดนะคะมาปรับปรุงใหม่ๆเพิ่มเติมรวมไปถึงว่าถ้าไม่รู้คุณก็จะได้เรียนรู้ใหม่ๆด้วยนะคะ คนที่ทำงานประจำอยู่ค่ะคุณจะกลายเป็นเด็กนายนายจะเรียกใช้ใกล้ชิดและก็ได้รับความเมตตามากทีเดียวส่วนคนที่ทำธุรกิจวงการบันเทิงก็ดีนะคะหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับสวยๆงามๆเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะค่ะนะคะคุณจะได้เริ่มต้นการงานใหม่ๆของคุณที่ใช้ชื่อเสียงความสามารถของคุณนี่แหละมาต่อยอดได้ค่ะส่วนในเรื่องของการเงินการเงินจะดีขึ้นนะคะมันจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับมันไม่ดีแบบว่าโอ้โหกระชากขึ้นมาแบบว่าอยู่ๆก็สูงขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะแต่มันจะมีรายได้จากหลายทางทางโน้นนิดทางนี้หน่อยรวมๆกันมันก็จะได้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเงินเป็นทองสร้างรายได้ทำให้หมดเลยค่ะไม่ต้องยั้งเอาไว้นะคะได้นิดได้หน่อยก็ยังดีรวมๆกันเนี่ยถือว่าคนเกิดวันศุกร์มีโอกาสที่จะมีช่องทางสร้างรายได้หลากหลายมากกว่าคนอื่นแล้วล่ะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่แต่งงานแล้วอยู่กินกันหรือมีแฟนแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีมันมีเรื่องว่าจะได้แท็กทีมกันในการช่วยเหลือกันในการทำงานทำเงินนะคะและก็คอยผลักดันสนับสนุนหนุนหลังการให้อีกฝ่ายหนึ่งได้กระทำอะไรต่างๆที่มันใหม่ๆดีๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะนะคะส่วนคนที่เพิ่งจะจีบกันใหม่ๆนะคะช่วงนี้อาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่อาจจะต้องถึงเวลาคิดก่อนว่าตกลงจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะยังไงมันใช่หรือเปล่านะคะเพราะว่ามันดูเหมือนจะมีคอนฟ lict กันอยู่เล็กๆน้อยๆแต่บ่อยครั้งอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะส่วนใครที่ยังโสดค่ะช่วงนี้ก็มีโอกาสดีๆเหมือนกันที่จะไปถูกตาต้องใจใครเข้านะคะมันอาจจะยังไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงแต่ว่ารู้สึกชุ่มชื่นกระชุ่มกระชวยขึ้นพลอยทำให้การงานอะไรต่างๆมันสดใสรื่นเริงมากทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเป็นประจำอันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ใหญ่โตนะค่ะแต่ว่าเรื่องใหญ่ก็ไม่เกิดนะคะเพียงแต่จะไม่ให้ป่วยเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถ้าอยากจะกรีดตาทำจมูกทำนมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะทำได้เลยเพราะมันเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงสำหรับดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์ที่ดีค่ะนะคะเอาละค่ะมาถึงเรื่องโชคลาภแล้วนะคะโชคลาภของคนเกิดวันศุกร์เนี่ยต้องบอกว่ามีมาจากหลายทางเลยทีเดียว ถ้าเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะมีทั้งงวดวันที่1และวันที่16เลยค่ะแต่ระหว่างนั้นที่โชคลาภรายวันนั้นนะคะจะไม่ได้มาจากการเสี่ยงนะส่วนใหญ่ได้มาจากการทำงานอยู่ๆก็มีคนหางานมาให้อยู่ๆก็มีลูกค้าเก่าๆก็ดีลงานกับคุณได้เงินมาแบบฟลุกๆได้เงินมาจากหลากหลายช่องทางทีเดียวแต่ไม่ใช่การลงทุนแบบมีความเสี่ยงค่ะแต่โดยรวมแล้วถือว่าดวงโชคดวงลาภเดิมการเงินของคุณเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาดีมากกว่าเดิมทีเดียวล่ะนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าโชคดีกว่าคนอื่นมากแล้วค่ะ เลขมงคลของคนเกิดวันศุกร์นะคะก็คือ เลข6เลข9แล้วก็เลข0ค่ะ690นะคะเป็นเลขมงคลของคนเกิดวันศุกร์ค่ะยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ